ครับสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นการยกผานสามผานนะครับ มาติดใส่รถไถนานะครับ ไปเบิ่งวิธีกันเลยนะครับ ผมจะใส่วิธีการ ลากผานมานะครับ บ่ได้ยกนะครับ มันจะปวดหลังนะครับ โดยที่ผม จอดรถไถนาไว้ โดยตั้งขาตั้งไว้ให้รถจอดอยู่ในลักษณะที่มั่นคงนะครับ แล้วก็ค่อยๆยกใส่นะครับผม แล้วเราก็ เอาสลักมาเสียบเบิ่งนะครับ หลังจากนั้นก็ขยับผาน ขยับไปทางซ้ายทางขวาขยับขึ้นขยับลงนะครับผม หลังจากนั้นขยับขึ้นขยับลงอีกรอบนะครับ ใส่มือฝรั่งซอยนะครับเหยียบปึกลงไปครับผม เรียบร้อยนะครับผม เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งไกลๆกันนะครับผม นี่ครับเขาล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมจะสาธิตในขั้นตอนการถอดออกนะครับผม ถอดออกได้ง่ายๆเลยครับ คือเก่าครับ ผมจะ ค่อยๆลากเอานะครับบ่ได้ยกนะครับ เดี๋ยวจะปวดหลังนะครับ ถ้ามักคลิปนี้นะครับ ฝากพี่น้องกดติดตามให้นำแหน่ด้วยครับเด้อ ผมอุบลคนโกสุริโยบ้านป่ามีแต่โกไปนา เงินสิใช้ก็บ่มีครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม